ศูนย์อำนวยการเครือข่ายตองโขบเหล่าโพนค้อสามัคคี เกิดขึ้นมาจากนโยบายการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนในพื้นที่ตำบลตองโขบ และตำบลเหล่าโพนค้อจำนวนสิบโรงเรียนคือ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ โรงเรียนบ้านตองโขบ โรงเรียนบ้านห้วยแคน โรงเรียนบ้านนาซีนวล โรงเรียนบ้านห้วยหีบวิทยาทาน โรงเรียนบ้านหนองแค่โนนมาลา โรงเรียนบ้านห้วยยาง โรงเรียนบ้านเหล่าโพนค้อเหล่าราชวิทยา โรงเรียนบ้านดงหนองเหียนและโรงเรียนบ้านนามนประชาสามัคคี จึงได้จัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนในครั้งนี้ขึ้นทั้งนี้ได้เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา และในวันนี้เป็นวันชิงชนะเลิศของการแข่งขันกีฬากีฬาทุกประเภท สำหรับการแข่งขันระดับประถมวัย มีโรงเรียนอนุบาลชนิการและโรงเรียนอนุบาลละพีพร ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชน ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันด้วย การแข่งขันกีฬากีฬาของศูนย์หน่วยการเครือข่ายตองโขบเหล่าโพนค้อสามัคคีในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอง เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษาได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านกีฬากรีฑา สาม เพื่อคัดเลือกหาตัวแทนนักเรียนนักกีฬากีฬาของศูนย์หน่วยการเครือข่ายเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง
กับผม รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการแข่งขันกีฬากีฬา ของศูนย์อำนวยการเครือข่าย ตองโขบเหล่าโพนค้อสามัคคี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณ เทศบาลตำบลตองโขบ ขอบคุณองค์การบริหารตำบลส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษา ขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณที่อำนวยความสะดวกเรื่องจราจร ขอบคุณ คณะครูผู้ปกครองตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกคน ที่ ช่วยกันนะครับจนงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬากีฬาของศูนย์อำนวยการเครือข่ายตองโขบ เหล่าโพนค้อสามัคคีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬากีฬาของศูนย์อำนวยการเครือข่ายตองโขบเหล่าโพนค้อสามัคคีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาทั้งหลายโปรดกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
จะร่วมแข่งขัน ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง
สิขอเล่ากล่าวขาน เมืองบ้านแต่ก่อนเก่า ถิ่นเฮาเนาสืบสาน อีกพื้นบ้านประเพณีท้องถิ่น
เพลงนี้ คงทำให้คนไทยทุกคน ได้ทราบ และจดจำพระ
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับหา
เป็นทางการแล้วครับ